สวัสดีครับวันนี้นะครับบริษัทเจ๊ของเรานะครับจะมาพาชมเครื่องถ่วงล้อนะครับรุ่น เก้าสิบ BS นะครับยุคนี้เป็นยุคของเทคโนโลยีแล้วนะครับเราเลยจับเทคโนโลยีนะครับยัดมาอยู่ในเครื่องตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปชมพร้อมกันว่ามีเทคโนโลยีอะไรบ้างที่มันพิเศษกว่าเครื่องถ่วงทั่วไปนะครับเครื่องถ่วงของเขานะครับก็จะมีหลายโหมดนะก็คือโหมดของเขาก็จะมีโหมดตามนี้นะครับมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีหกมีทั้งหมดหกหมวดนะครับอีกสองหมวดหลังมันต้องเข้าไปในรูปมอเตอร์ไซค์นะครับเดี๋ยวเราจะมาอธิบายหมวดหลักๆที่ใช้กันบ่อยๆอ่ะล้อกระทะก่อน
เอาล้อกระทะก่อนเลยก็ได้ครับ ก็จะเป็นล้อกระทะนะครับ มันก็จะขึ้นให้เราบอกเลยว่าให้จะเป็นตะกั่วตอกนะครับและอันนี้ก็คือข้อพิเศษของเขาเราแค่วัดแค่หน้าแก้มมาเฉยๆนะครับ และทุกอย่างเขาจะทำงานโดยอัตโนมัตินะครับ
ก็คือเราไม่ต้องป้อนค่าเหมือนเครื่องถ่วงตัวเก่าแล้วใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
เพราะเครื่องถ่วงตัวเก่าเราต้องป้อนว่าขนาดล้อเท่าไหร่กว้างเท่าไหร่ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
อ่ะโอเค
คือนี้จะอ่านค่าโดยอัตโนมัตินะครับ
โอเคครับ
เราก็ดึงตัวนี้นะครับ เข้ามาที่แก้มเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็รอฟังสัญญาณให้มันดังติดติดอ่า
อ่ะ
ติดแล้วนะครับปุ๊บ
อ่าเครื่องเขาประมวลผลแล้ว
พอรอบเราไปทุกทีเราก็ต้องมาเอาไม้มาวัด หรือว่ามองขอบกระทะว่าเท่าไหร่เท่าไหร่อย่างเงี้ยนะครับ
อ่าครับผม
แล้วก็มากดค่าว่ากระทะนี่ขอบเท่าไหร่เท่าไหร่อย่างเงี้ยเราไม่ต้องเลยนะครับ
ไม่ต้องกดแล้ว
เราครอบฝ้าเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์อ่านค่า
อ่าก็คือ
บอกทั้งหมดว่าความกว้างของกระทะเท่าไหร่ขอบเท่าไหร่คือเขาจะอ่านให้เราหมดเลยนะครับ
อ่า นี่นะครับความพิเศษ
แล้วก็พร้อมหมุน
อ่ะนี่คือความกว้าง
ใช่ครับแล้วก็ขอบ
อันนี้ความกว้างของล้อ
ใช่ครับ
เราไม่ต้องไปกดแล้วเครื่องเครื่องก่อนจะต้องเป็นกดว่ากว้างเท่าไหร่
ไม่ต้องกดเลยครับ ใช่ครับ ไม่ต้องกดแล้วครับใช่ครับ
อันนี้แค่เอาฝาลง
เขาจะอ่านให้หมดเลยครับ
เอาฝาลงอ่าเครื่องอ่านให้หมดเลยนะครับ
นี่นะครับ
อ่ะข้อดีแรกนะครับข้อดีแรก
นี่นะครับ ปุ๊บแล้วเขาจะล็อกให้เลยปิ๊ดปิ๊ดนี่เห็นไหมปุ๊บเราก็เปิดฝ้าไปนะครับ
อ่ะ
นี่ปั๊บเข้ามา เห็นไหมครับ นี่เขาจะบอกให้ตอกในนะครับ ก็คือจุดกึ่งกลางนะครับ นี่นะครับ
ก็คือเดี๋ยวลูกค้าจะงงก็คือตรงนี้ไอ้ตุ้มตุ้มขาวๆตรงนี้ก็คือจุดที่เราต้องแปะตะกั่วต่อตะกั่ว
ก็ อ่า แปะตะกั่วหรือตอกตะกั่วลงไปนะครับ
อ่ะนี่นะครับอันนี้ก็คือเปรียบเสมือนตรง สิบสองนาฬิกา
นี่นะครับ คือกึ่งกลางแกนนะครับ
อ่ะนี่หน้าจอไฮเทคแบบนี้เลยนะครับเป็นหน้าจอ แอล อีดี
นี่นะครับทุกทีเราต้องหมุนล้อใช่ไหมเราไม่ต้องหมุนปุ๊บ
อ่ะหมุนล้อเพื่อหาค่าไม่ต้องถ่วงฝั่งนี้
ใช่ครับ
เราต่อฝั่งนี้นะครับก็เลยไม่ได้ขึ้นค่าให้
ใช่ใช่ใช่ แล้วเราก็ครอบ
นี่หมุนติ้วมีหน้าจอไฮเทคแบบนี้เลยนะ
ปั๊บขึ้นทีเดียวจบ
ทีเดียวนะครับคือเครื่องหมุนทีเดียวล้อได้มาตรฐานเลยล้อได้ balance เลย
ใช่ครับ
ค่าลงศูนย์เลยนะครับแล้วก็มีอีกจุดเด่นหนึ่งที่ผมอยากแนะนำมากๆนะครับก็คือตัวตัวเครื่องของเขามีเขาเรียกอะไรมีระบบเบรกแล้ว
ใช่
เราเราไม่ต้องกลัวว่าว่าเวลาเราจะแปะตะกั่วเนี่ยล้อมันจะเลื่อนไปข้างหน้าหรือข้างหลังครับอ่ะตัวเครื่องจะล็อกไว้เลยผมจะให้ดูอีกข้อดีหนึ่งนะครับที่ผมบอกเมื่อกี้นะก็หมุนปกตินะครับ
ครับมันจะล็อกโดยแม่เหล็ก
หมุนปกติเลย นี่ล้อเขาจะหมุนอัตโนมัตินะครับ
นี่
ลูกค้าเห็นไหม
นี่นะครับ เขาจะหมุนหาจุดถ่วงของเขา
ปึ๊บ นี่ ถ้าเสียงกึกเมื่อกี้คือล้อล็อกแล้วนะครับ จะไม่สามารถขยับล้อได้
ใช่ครับจะเป็นแม่เหล็กดูดไว้เลยนะครับ
ผมชอบมากบทนี้ โอเค
ก็เดี๋ยวผมก็จะมาถ่วงล้อแม็กอันนี้ให้ดูแต่ล้อแม็กอันนี้จะไม่ค่อยดีนะครับผมบอกก่อนเพราะว่าเราจะให้ดูว่าล้อดีกับไม่ดีก็คือถ้าล้อดีปุ๊บแบบเนี้ยก็คือถ่วงรอบเดียวจบแต่อันเนี้ยล้อก็อาจจะดุ้ง
อ่าใช่ อ่าใช่ครับ อ่า
อ่าก็เต็มที่ไม่เกินสามรอบ
อ่าก็คือ
ตามมาตรฐานเลยครับตามมาตรฐานเลยครับ
ใช่ ครับผม ก็คือต้องอธิบายก่อนนะครับว่าถึงเครื่อง
พอล้อทุกวันนี้ทั่วไป
เครื่องจะดีมากๆ แต่ถ้าล้อได้ไม่ได้มาตรฐานหรือดุ้งก็จะไม่ลง
ใช่ ใช่ครับก็จะอยู่ดูเราต้องดูที่ล้อที่ยางด้วยนะไม่ใช่ว่าจะเป็นที่เครื่องเดียวไม่ใช่นะครับ
อ่าใช่ต้องดูหลายองค์ประกอบนะครับ
ครับ
ก็คืออย่างล้อถ้าเอ่อล้อแม็กเนี่ยครับก็คือล้อมันมีอาการดุ้งแล้วก็ยางมันเป็นยางเก่าแล้วนะครับค่าถ่วงอาจจะมีต้องอาจจะต้องถ่วงมากกว่าหนึ่งรอบครับอาจจะสองถึงสามรอบนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ข้อดีของล้อแม็กนะครับเพราะอย่างสมัยก่อนอย่างรุ่นเก่านะครับเราต้องเอาสปริงมาใส่ตรงนี้
ครับผม อ่าฮะ
แล้วก็เอาอะแดปเตอร์ตัวใหญ่มาใส่แบบนี้นะครับ
ครับผม
เพื่อเข้าไป ปั๊บ
ครับ
แล้วก็เปลี่ยนตัวนี้นะครับ นี่ เปลี่ยนตรงนี้ใส่เข้าไป นี่นะครับ
อือฮึ
เราถึงใส่เข้าไปแล้วพอเนี่ยพอมาเจอก้านโค้งๆเนี่ยตัวเนี้ยพอมาเจอก้านโค้งๆตัวเนี้ยขอบมันไม่ดันขอบมันไม่ดันตัวนี้มันไม่ถึงเพราะว่าแป้นตัวเนี้ย
ครับผม ครับ
แป้นตัวเนี้ยมาชนตรงนี้ก่อนผมต้องอธิบายเยอะหน่อยนะครับจะได้เข้าใจ
ครับ ครับผม อ่ะ ยินดีครับผม
พอมาชนตรงนี้ปุ๊บล้อก็จะวิ่งไม่ตรงพอวิ่งแกว่งไม่ตรงปุ๊บมันก็เกิดปัญหา
อืม
นะว่าทำไมถ่วงมาตรงอ่าเขาก็เลยมีอะแดปเตอร์ตรงนี้เยอะๆขึ้นมานี่นะครับที่ว่าเดี๋ยวลูกค้าสงสัยว่ามันใช้การยังไงตัวนี้นะครับ
ค่าถ่วงไม่ได้มาตรฐาน
อันนี้ก็จะเป็นอะแดปเตอร์เสริมขึ้นมานะครับ เพราะเป็นพวกล้อญี่ปุ่นพวกล้ออะไรอย่างเงี้ย นี่เราก็มาวัดดูขนาดมันจะใช้ได้ทั้งสองด้านนะครับ
ครับผม
นี่นะครับ นี่เราวัดอย่างนี้เลย ใส่ได้ไม่ได้อย่างนี้ถ้าอย่างนี้มันใส่ไม่ได้นะครับเราก็หาอะแดปเตอร์ ที่ใส่ได้ นี่ อ่าอันนี้ใส่ได้นะครับ นี่อันนี้ใส่ได้เห็นไหมครับ เราก็จับใส่เข้าไปอย่างนี้เลยตัวนี้เราไม่ต้องใช้แล้ว
ครับ
ตัวนี้เราไม่ต้องใช้แล้ว
ครับผม
ถ้าไม่งั้นเราจะมาถ่วงหนักนะครับเราก็ใส่ตัวนี้ขึ้นไปปั๊บ
อ่า
นี่นะครับแล้วเราก็ใส่ล้อขึ้นไปเลย
ครับผม ก็คือเรามีอะแดปเตอร์ครอบคลุมทุกการใช้งานนะครับ ทุกล้อทุกออฟเซ็ตนะครับบางทีเอ่อก้านแต่ละล้อก็ไม่เหมือนกัน
ใช่
จุดก้านจุดเว้าเข้ามาก็จะไม่เหมือนกันนะครับ
ใช่เพราะรถบ้านเรามันจะมีหลายก้านหลาย
มีหลายรูปแบบอ่ะ ล้อแม็กมีหลายรูปแบบนะครับเราก็เลยมีอะแดปเตอร์ขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ทุกการใช้งาน
นี่นะครับ
อ่ะ โอเค
นี่นะครับเห็นไหมมันมันจะติดเลยถ้าอย่างเป็นรุ่นเก่าก้านตัวนี้มันจะถึงก่อนมันจะไม่ติดแบบนี้
ครับผม
มันทำให้ล้อแกว่ง เห็นไหมเห็นไหมครับนี่ ตัวนี้วัดค่าง่ายๆนะครับก็คือเราตะกั่วแปะแปะตรงไหนนะครับเราดึงมันตรงนั้นเลยแล้วก็รอเครื่องสัญญาณเครื่องร้อง อ่า แล้วเราก็ไปดึงเข้าไปข้างในนะครับ อ่า
ก็คือดึงเข้าไปแปะจุดที่เราต้องการแปะตะกั่ว
ใช่ครับ มันก็จะขึ้นบอกหมดเลย ว่าขนาดเท่าไหร่ แล้วเราก็ครอบ
ครับผม อันนี้คือโหมด อลู เอส หนึ่ง
ใช่ครับ
อ่ะก็เดี๋ยวผมพามาดูจุดนี้อีกจุดหนึ่งนะครับเครื่องถ่วงของเรานะครับมีเพิ่มเติมตรงนี้มาให้ไว้ใส่ตะกั่วแบบเป็นแบบโลนะครับเป็นแบบม้วนลูกค้าสามารถดึงได้แบบนี้เลย ปึ๊บ ดึงได้แบบนี้นะครับก็ลูกค้าอยากได้ตรงไหนก็แค่ตัดไปเลยนะครับสะดวกสบายมากๆนะครับ เป็นระเบียบเรียบร้อยแบบนี้เลยอ่ะก็คือจะมีตลับโลตะกั่วแปะข้างในนะครับสามารถ ใส่ได้สองโลนะครับก็คือ มีสองเส้นเนาะ บางทีลูกค้าอาจจะเป็น ตะกั่วแปะห้ากรัมล้วนเส้นหนึ่งนะครับแถบหนึ่งแล้วก็อันนี้ก็จะอาจจะเป็นห้ากรัมสลับสิบกรัมแถบหนึ่งนะครับอ่าสีขาวฝั่งหนึ่งก็แล้วแต่ลูกค้าว่ามีไม่มีตะกั่วแปะแบบไหนบ้างนะครับก็สิ่งอำนวยความสะดวกเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ผมชอบมากๆตัวนี้มีมาให้ เก้าสิบ บี เอส นะครับ อ่ะ โอเค นี่ล้อเขาจะหมุนอัตโนมัตินะครับลูกค้าเห็นไหมปึ๊บ
นี่ นี่นะครับเขาจะหมุนหาจุดถ่วงของเขา
นี่จุดดีจุดถัดไปนะครับมีเลเซอร์บอกตำแหน่งแปะตะกั่วนะครับลูกค้าไม่ต้องกลัวว่าจะแปะตะกั่วไม่ตรงจุดกึ่งกลางของล้อเรามีเลเซอร์เพิ่มความแม่นยำมาให้นะครับแบบนี้เลย
เซนเซอร์จะบอก
นี่เทคโนโลยีนะครับเรายัดมาใส่เครื่องนี้หมดแล้ว
อ่ะนี่นะครับ มันจะวิ่งหา จุดแปะ
นี่นะครับ
อันนี้สิบห้ากรัม นี่เห็นไหมไฟมันจะขึ้น เรากดอีกทีหนึ่ง
อ่ะหมุนตึ๊บเครื่องจะหมุนเองหาตำแหน่งแปะนะครับอัจฉริยะมากๆนะครับบอร์ดของเครื่องถ่วงเรา
ผมบอกก่อนนะล้อนี้มันไม่ดีจริงๆนะครับ
อ่ะโอเค
เราเอามาให้ดูว่ามันถ่วงได้จริงๆ
ใช่ครับ ล้อมันดุ้งด้วยยางไม่ดีด้วยยางบวมด้วยใช่ไหมพี่มันนี้
ใช่ครับ ยางมันหมดสภาพเลยครับ
ใช่ แต่เอามาถ่วงให้ดูนะครับ
พอเสร็จแล้วนะครับ ปุ๊บ เราปิดฝ้ามาเลยครับ
เครื่องหมุนหมุนผมชอบหน้าจอมากเลย
นะ นะ
ไฮเทคมากอ่ะ
นะพอปุ๊บล้อมันจะหมุนหมุนหาตำแหน่งให้ให้เราตอกให้เราแปะเลยเห็นไหมครับ
นี่นี่
ปั๊บเห็นไหม เราจะเขาจะหาตำแหน่งให้เราเลย
นี่โคตรไฮเทคนะครับไม่ต้องเลื่อนล้อ
ใช่เราไม่ต้องหมุนล้อหาครับ
เออไม่ต้องหมุนหาแบบเฮ้ยเมื่อไหร่จะได้ตำแหน่งแปะนะครับล้อกิ้งให้เลยเตรียมตะกั่วมาแปะอย่างเดียว
ใช่ครับ ใช่ครับ ผมจะบอกวิธีแปะอย่างหนึ่งถ้าอย่างเงี้ยปุ๊บช่างบางบางคนเขาจะแปะต่อไปเลยเห็นไหมแต่เราไม่จะไปแปะต่อนะเพราะแปะต่อน้ำหนักมันก็จะจายออกไปอีก
ครับผม
เราแปะอย่างนี้ นี่ วิธีแปะ
อ่า
น้ำหนักมันจะลงอยู่ตรงกลางนะครับ
ครับผมเราแปะอีกอีกชั้นหนึ่ง
ใช่ครับ
อีกข้างๆตะกั่วเดิม
ใช่ครับ ถ้าเราแปะต่อก็น้ำหนักก็จะเฉลี่ยไปอีก เราก็จะหาค่าศูนย์ไม่ได้ เพราะว่าล้อนี้มันไม่ตรง
แต่ก็ถือว่าแม่นนะฝั่งนู้นลงแล้ว
ใช่ใช่
อันนี้ฝั่งนี้สิบห้า
ใช่ครับ แต่รอบนี้ผมว่าจบ
พี่ว่าลงไหม
ลงเลย <laughs> โธ่
<laughs>
ผมบอกจบก็จบดี เปียะจบ
อ่ะลุ้นลุ้น
โธ่เชื่อผมดิ
เรียบร้อยครับทีเดียว
เนี่ย ครับ
ลงเลย
อันนี้ล้อเสียนะครับผมบอกเลย
เออ
ล้อมันดุ้ง
แม่นมากนะฮะ
ครับ
คือทั้งบอร์ดทั้งอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับเราเราคัดสรรมาอย่างดีประกอบมาอย่างดีนะครับ
ใช่ครับที่ผมว่าสำคัญเลยนะอะแดปเตอร์เนี้ยสำคัญมากเลยเพราะล้อบ้านเราอะถ้ายิ่งก้าวโค้งออฟลึกๆเนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์
อ่า เรียบร้อยห่วงสองรอบลง
เรียบร้อยครับ ใช่ครับ
ฝั่งขวากับเอ้ยฝั่งนอกกับฝั่งใน
ใช่ครับ
เรามีแนะนำอะไรหมดอะไรเพิ่มเติมไหม
นี่ก็เป็นตอกเห็นไหมอันนี้ที่ที่ผมบอกอธิบายที่แรกก็คือมันจะเป็นอลูหนึ่งใช่ไหมแล้วมันก็ซ่อนอยู่ก็คือมันใช้ตัวเดียวกันอลูหนึ่งอลูสองคือแปะกับตอก
ครับผม อ่าครับ อือฮึ
ตอก อันนี้ก็เป็นแปะกับแปะ
แปะกับแปะ
แปะแต่คือไอ้แปะเนี้ยก็คือแปะด้านนี้กับด้านนอกเลยอลูสามเนี้ย
อ่า อ่า ครับผม
อ่า แล้วก็อลูสี่ก็คือจะเป็นตอกเหมือนกัน
ต่อกับ
ตอกกับแปะนอกก้านมันก็ไม่สวย
อ่า
อันนี้จะเป็นตอกด้านนอกก็เป็นแม็กโรงงาน
อ่ะก็
อ่าแล้วก็แปะด้านในเป็นล้อ
แล้วแต่การใช้งาน
ใช่ครับ
อ่ะโอเค
เออ นี่หมวดมอเตอร์ไซค์นะครับ อันนี้ทางเราก็จะมีอะแดปเตอร์ขายเหมือนกัน ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ก็จะมีสองอย่างพวกบิ๊กไบค์ก็ก็จะมีอยู่ที่ว่าจะเป็นตะกั่วแปะอยู่ตรงกลาง
อ่า บิ๊กไบค์ต้องถ่วง
อ่ากับแปะข้าง มันก็จะมีบอกหมดให้เราเลือกเอาว่าเราจะใช้หมวดไหนตัวนี้ก็คือมันจะยัดยัดทุกอย่างมารวมอยู่ในเครื่องนี้เลยพูดง่ายๆ
อ่า
แล้วมันจบกว่าใช่
แต่เราวันนี้เราสาธิตให้ดูไม่ได้นะครับเพราะว่าเราไม่มีล้อมอเตอร์ไซค์ล้อบิ๊กไบค์เราไม่ได้มานะครับแต่ถ้าลูกค้ามีแล้วสนใจก็เอามาให้เอามาถ่วงที่บริษัทได้นะครับเรายกล้อมาก่อนซื้อใช่
ใช่ใช่ ใช่ครับ อ่าก่อนซื้อก่อนซื้ออ่า
จะได้ตัดสินใจง่ายขึ้นนะครับว่าตอบโจทย์ลูกค้าหรือเปล่า
ใช่ ใช่ถ้าเป็นเครื่องรุ่นเก่าปุ๊บ เราก็จะตรวจแค่ต่อกลางเราไม่สามารถแปะได้ใช่ไหมมันก็จะหาค่าค่าถ่วงไม่ได้มันไม่เหมือนตัวนี้ตัวนี้ก็คือถ้าเป็นตะกั่วต่อกลางคือต่อกลางเลยแล้วก็แปะข้างก็คือแปะข้างเลยคือตัวเนี้ยก็คือจะแยกโหมดมาให้เลย
อ่า อืม
มันจะครอบคลุมกว่า
นี่นะครับ
เพราะควรระวังก็ให้พ้นห่างน้ำกับความชื้นหน่อย
อ่าวิธีการดูแลรักษาครับก็อย่างที่พี่ช่างบอกไม่ควรโดนน้ำไม่แล้วก็ไม่ควรเหมือนไม่ควรโดนแดดด้วยเพราะว่าหน้าจออาจจะเสียได้นะครับ
ใช่ อ่า ใช่ ครับ
ห้ามตั้งกลางแดดนะเพราะว่าหน้าจอมันเป็นเหมือนหน้าจอคอมหน้าจอทีวีนะครับไม่ควรตั้งกลางแดดเพราะว่าหลักๆแล้วมันเป็นหน้าจอ
ใช่ใช่ ใช่
แอล อี ดี โดนน้ำไม่ได้อยู่แล้วโดนแดดไม่ได้อยู่แล้วหน้าจออาจจะเพี้ยนได้นะครับ
ใช่ ใช่ ครับ
วิธีการดูแลรักษาก็ประมาณนี้นะครับ
ครับผม
ลูกค้าชอบไหมครับ เทคโนโลยีนะครับ
ถ้าชอบแล้วพี่ต้องซื้อเลยนะครับ
อ่าใช่
มีบริการส่งพร้อมติดตั้งสอนวิธีใช้งานเสร็จเรียบร้อยครับผม
ใช่ก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับที่เข้ามาดูไลฟ์สดของเรานะครับสนใจก็
ครับ ทักมาได้ครับ
inbox ครับอ่ะโอเควันนี้เรากับพี่ช่างก็ต้องขอขอบคุณพี่ช่างก่อนที่มาแนะนำความรู้ดีๆนะครับอ่าให้ลูกค้าได้ดูนะครับว่ามันใช้ยังไงตัวเครื่องหน้าตาเป็นยังไงนะครับโอเคขอบคุณมากพี่ช่างนะครับแล้วก็วันนี้ก็ต้องขอบลูกค้าที่เข้ามาดูนะครับโอเคขอบคุณครับ
ครับ ครับผม ครับ ขอบคุณลูกค้า ครับ